นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็คบอร์ด เครื่องซักผ้าฝาหน้าครับ ฝาหน้าฝาหน้าของ Samsung นะครับเนี่ย อาการนะครับอาการเปิดติด แต่มีเสียงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เปิดติดมีเสียงต้องแต่งแต่ว่า ไม่ ไม่ทำงานนะครับ คือไม่ได้เอาสายมาช่างกบจะ ต่อใส่ไดโอดตรงนี้เลยก็คือผ่าบอร์ดมานี่ต่อใส่ขาไดโอดตัวนี้เลย นะครับ ต่อใส่ขาไดโอดตัวนี้เลย เพราะว่าลูกค้าคือส่งมา ลูกค้าก็ไม่ได้ส่งสายมาด้วยอยู่แล้วนะครับก็เลย ต่อลองต่อดูกับไดโอดตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูอาการนะครับ ต่อรวบรัดแบบนี้ได้นะครับ ไม่ต้องผ่าน ตัว จุดอื่นนะครับปกติจะผ่านหม้อแปลง inductor เข้า จุดนี้นะครับ ฝั่งปลั๊ก input ชุดนี้ ตรงนี้จะรีเลย์ออกนะครับ จะดูอาการ ตัวนี้ช่างกบเช็คแล้วก็เจอ ตรงนี้ <laughs> โอ้โทษ ใส่เสียบผิดนะว่า เจอตัว เสียก็คือ เจอตัวช็อตตัวเสียเจออุปกรณ์ที่มันขาดมีปัญหาแล้วนะครับอันนี้มา จะให้ดูอาการ นะ นะ ป๊อกแป๊กแล้วนะรีเลย์ มี มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก บางทีมีเสียงปี๊ดดขึ้นมาเป็นเสียง อ่าครับมีแล้วเห็นไหม เสียงขึ้นมาแต่ว่าไอ้นี้ไม่ติด ไม่ขึ้นโชว์ มีเสียง ดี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 ขึ้นมา เดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดู วัดไฟมันจะมีไฟสิบเก้าโวลต์ก็ไฟอ่าสิบสองโวลต์นะครับ เปิดปุ๊บ เดี๋ยวติดแล้ว อันนี้ไฟตรงนี้มันจะมีไฟตรง C นะครับ ใช่ไฟสิบเก้าไหม ไฟ ไม่ใช่ไฟสิบเก้าโวลต์หรือเปล่าไฟสิบสองโวลต์หรือไฟเท่าไหร่ นะ สิบสี่โวลต์นะครับสิบสี่ไม่ใช่สิบสองไฟสิบสี่โวลต์จ่ายนะครับ สิบสี่โวลต์ ไฟสูงเดี๋ยวนะดู C ก่อน สิบสี่โวลต์ออกนะครับสิบสี่โวลต์ออกปกติ ไม่ใช่สิบสองนะครับจำจำผิดบอร์ด เมื่อเช้าทำอีกบอร์ดหนึ่งมันเป็นของซัมซุงเหมือนกัน อันนี้มันจะมีไฟสิบสี่โวลต์ออกมาชุดนี้นะครับก็คือไฟมันจ่ายออกมาแล้วนะครับไฟมันจ่ายออกมาแล้วปกติจะเจอ ชุด switching ชุด switching นะครับ switching switching ตัวนี้ มันเสียก็คือหม้อแปลงเคยเจอหม้อแปลงตัวนี้ขาดก็มีหรือ ไอ ซี switching ตัวนี้ <coughs> ไม่ทำงานก็มีแต่ช่างกบวัดไฟนะครับจะผ่าแบบไหนก็ได้คือวัดไฟย่อย ไฟพวกนี้ให้มันมีตอนนี้คือช่างกบวัดไฟมันมีสิบสี่โวลต์แต่ว่าไม่ทำงาน <coughs> ตอนนี้มันมีฟิว ฟิวตรงนี้ขาดฟิวตรงนี้ก็คือฟิวรับไฟอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับจากตัว ชุด supply ฝั่งนี้นะครับ มาเข้ารีเลย์ชุดพวกนี้นะครับรีเลย์พวกนี้นะ คือป้อนผ่านรีเลย์ตัวนี้แล้วก็ถ้ารีเลย์ทำงานปุ๊บก็มาเข้าพวก อ่า วาล์วน้ำเข้าพวกอะไรนี่แหละครับมอเตอร์ drain วาล์วน้ำเข้าพวกนี้นะครับ รีเลย์พวกนี้นะครับ ฟิวตัวนี้เป็นฟิวฟิว ฟิวเอาไฟสองร้อยยี่สิบดึงไฟสองร้อยยี่สิบมาให้กับรีเลย์พวกนี้นะครับ <coughs> ฟิวตัวนี้ขาดนะครับแล้ว อ่าไม่ใช่ฟิวขาดอย่างเดียวนะครับ ฟิวขาดใช่ไหม แล้วลายตรงนี้นะครับลายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่กบช่างกบผ่ามาเนี่ยมาเนี่ย เนี่ยมันมาถึงไอ้ตรงฟิวนี้นะ นะครับ สาเหตุนะครับทำไมมันถึงไม่ทำงาน เพราะว่า หนึ่งฟิวขาดสองลายมันขาดตอนแรกจะกบต่อ ต่อฟิวตรงนี้ต่อตรงเข้าไปนะครับ ยังไม่เปลี่ยนฟิวแต่ว่า คือช่างกบไม่มีบอร์ดเทียบ นะครับไม่มีบอร์ดเทียบแต่ว่าพอไล่วงจรคร่าวๆได้ ถ้ามีบอร์ดเทียบนะครับถ้ามีบอร์ดเทียบจะง่ายเลยนะครับจะอันนี้ โอ้ ครึ่งวันละครับ กว่าจะหาเจอเมื่อวานเนี้ย นะครับเมื่อวานนี้ ปกติมันจะไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะมาถึงฟิวนะฮะ มันจะต้องถึงฟิวคือว่าฟิวกับชุดเนี้ย ชุดฝั่งเนี้ยไดโอด ขาเนี้ยมันจะถึงกันนะครับที่ทำช่างกบทำร่องมา เพื่อที่จะต่อลาย นะครับ ไม่ได้ผ่าฝั่งนี้นะครับจะต่อแล้วก็มาแล้วแต่ถ้าเจอเพื่อนช่างเจอก็ลองวัดดูหรือจะผ่ามานี่อันนี้ช่างกบไม่ผ่าแต่เจอมานี่มานี่ มาเข้านี่เดี๋ยวช่างกบจะต่อแล้ว ให้ดู อันนี้เป็น คลิปรายละเอียดที่ ช่างกบ ทำเสร็จแล้วนะครับก็มาลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดู เป็นแนวทาง <coughs> คือแต่ละอย่างแต่ละ อันเนี้ยกับบอร์ดเนี้ยมันมันยากนะครับกว่าจะหาเจอแล้วก็มาเผยแพร่ คร่าวๆให้กับเพื่อนช่างนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดเอ่อกดไลค์ กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปมันมัน <coughs> แต่ละบอร์ดนะครับมันหายากนะครับ กว่าจะหาเจอตัวเสียกว่าจะหาจุดที่มันมันมีปัญหานะครับ ก็ให้กำลังใจกัน เรื่อยๆนะครับจะได้ มี อะไรดีๆให้ลงคลิปให้เพื่อนช่างหรือ เพื่อนช่างที่กำลังซ่อมหรือเพื่อนช่างที่ ซ่อมบอร์ดนี้แล้วไม่เจอนะครับหา ผมก็ ทำลงคลิปให้ ดูนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะต่อฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือ <coughs> ก็ประมาณนี้เนี่ยดูนะครับ ผมจะเปิดให้ดู ว่าจะติดไหมปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับติดแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ เลือกได้ปกติ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับแนวทาง บางทีต้องเช็คสมมติว่าผ่าบอร์ดแล้วก็เช็คไฟนะครับ ว่า สิบสี่ โวลต์ อ่าหรือว่าไฟจุดต่างๆที่อ่าออกจาก switching อ่ะมันทำงานไหมหรือ switching ทำงานไหมถ้าไม่มีไฟนะครับ ก็คือ <coughs> ไม่มีอ่าคือ switching ไม่ทำงานอยู่แล้วนะ ถ้ามีไฟคือก็ต้องไล่ยาวนะถ้ามีไฟออกจาก switching เนี่ยก็ต้องไล่ยาวเลยครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่คือครึ่งวันอะช่างกบทำกว่าจะได้นะครับ ไล่จุดนั้นจุดนี้แล้วไม่มีบอร์ดเทียบถ้ามีบอร์ดเทียบมันก็ง่ายแต่ว่าง่ายก็จริงนะแต่ว่ากว่าจะไล่เจอก็สุดยอดเหมือนกันนะพูดถึงถ้ามี ถ้ามีอ่าถึงแม้ว่าจะมีบอร์ดเทียบจริงๆอะนะครับก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆ โอเคนะครับ แนวทาง ก็ประมาณนี้ไม่เยอะไม่มากไม่น้อยนะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่แหละครับกว่าจะเจอครึ่งวันโอเคขอบคุณมากครับผม